อย่างนี้แหละ ลูกกูเจ็บมึงต้องเจ็บมากกว่าลูกเดี๋ยว
โอ้โหใครมาอยู่วะเนี่ย ทำไมออกเยอะขนาดนี้แบ่งข้างเลยเว้ย
แบ่งข้างเลย
แบ่งเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3เสียเปรียบกลับ
เป็นไง เฮ้ย มึงจะกลับไปไหนอ่ะ
อยู่ทำไมตีนบานเลย
เฮ้ยไม่ต้องกลัวแม่กูใหญ่สุดแล้ว
จริงปะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวลูกที่นี่ไม่มีใครใหญ่เกินแม่อีกแล้ว
เออ
โอ้โห
ถ้าใหญ่กว่าแม่กูก็ลานวัดไผ่แก้วแล้วเว้ย
นั่นก็ใหญ่ไปหน่อยลูก
เสด็จแม่
อ้าวเหรอ
นางรังสรรค์
ช่วยลูกหนูด้วยนะ
เขาทำอะไรลูก
ลูกหนูไม่ยอมลูกหนูไม่ยอมไม่ยอมฆ่าลูกหนู
แม่ลูกไม่ยอมค่ะ
โอ้โห
เสด็จแม่ถ้ามาเช้าวันนี้นี่จะลูกหนูต้องตายแน่ๆเลย
ลูกหนูตายแม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมไม่
ลูกหนูไม่ยอม
หนู
ยอม
หายหนูอย่างกระปูกระหลัง
เออ
ว่างป่วยเชื่อมึงเหรอ
เออ เออ
ป่วยกูอยากได้รับความอบอุ่นบ้างอะเด็กแม่ไม่มีใครกอดหนูเลยอะ
มาลูกมา มามามา
แม่
มามามา
แม่นู่น
ไปฟังไปฟังมาสิว่าแม่หนูอยากจะกอดแม่
เอ้ย
แม่
แหมเกิดจะอยากมีแม่กับเขาบ้าง
ไอ้นี่เนียน
เฮ้อ
ไอเนี่ยมุกเคิร์ฟไปนั่งเลย
ไม่ต้องเลยแม่อยู่นี่
ครับ
ทำไมเห็นนมเด็กนมสาวไม่ได้เลยไง
โอ้โหเด็กแม่เป็นใครก็ต้องพุ่งไปทั้งนั้นแหละ
นี่นมแม่วิตามินเอถึงแซ่บ
โอ้โหเมื่อวานยังเห็นพ่อท้องเสียอยู่เลย
นะทำไมท้องเสียล่ะ
น่าจะหมดอายุ
ตายแล้วหมดอายุเดี๋ยวตกเลย
หม่อมฉันอยากจะรู้นะ
ถ่ายนี่ตั้งแต่ไปรำแก้บนมาบ้าแล้วมึงไง
จะมีชอบชวน
แล้วไปคนเดียวด้วยนะ
ไม่ได้ยกมือไหว้เขากูเนี่ย
ไม่ขอเข้ามาตรงนี้เลย
พระพี่นางจะเอาชีวิตลูกชายของหม่อมฉัน ด้วยเหตุผลอะไรกันเพคะ
ถามได้ ว่าฉันจะเอาชีวิตลูกหล่อนด้วยเหตุผลอะไร ก็หล่อนนั่นแหละสั่งสอนลูกบ้างหรือเปล่าดูสิน่ารังสรรค์คว้ามีดคว้าไม้จะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกชายฉัน
ใช่
ฉันเป็นแม่ ฉันเป็นแม่ฉันจะยอมได้ยังไงฮะ
เป็นไปไม่ได้ หม่อมฉันเลี้ยงลูกของหม่อมฉันมา หม่อมฉันต้องรู้สิเพคะ ว่าลูกของฉันเป็นคนแบบไหน
แม่กินเหนียว
นารังสรรค์ไม่เคยรังแกใครก่อน
เฮ้ยทำไมเคิร์ฟกันจังวะวันนี้
แม่ลูกเหมือนกัน
ทำไม
หม่อมฉันไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมันมาฆ่าลูกของฉันเหรอเพคะ
โอ้โห ปากดีปากเก่งเหลือเกินนะอยากมีเรื่องใช่ไหม ทำไมมองหน้ามองทำไมฮะอีแห้ง
แฮะ
แบนไปหมดไม่มีอะไรเลย
ไม่ตะปุ่มตะ ป่ำเหมือนแม่กูหรอกเว้ย
เดี๋ยวอะไรวะตะปุ่มตะป่ำเนี่ย
เออ ขยายความหน่อยลูกนะ
อ๋อเป็นเนินไงแม่มีแหว่งมีเว้าไง
เออ
สวยๆมาพูดผิด
หมายพูดว่าเป็นทางสายส่ง
เออ
สัดส่วนเขาให้
เออ
แม่
ทำไม
ปากดีจังนะ ใครจะไปเท่าเธอล่ะ อีอ้วน
โอ๊ยมันด่าแม่อ้วนแม่มันด่าแม่อ้วนเบาหวานนี่ความดันในไขมันในอีซิปแตกมันด่าแม่
รู้แล้วไม่ต้องขยายความเยอะ
แม่
ได้ วันนี้มึงอยากมีเรื่องใช่ไหมวันนี้มึงโดนกูตบแน่ไม่พูดเต็มเสียงล่ะ
เฮ้ย
โอ้ยปากดี
แม่สู้เขา อีนัทยา
เขาเป็นคนอย่างนี้
ลีลาเยอะ
เฮ้ย
เอาฮันนี่เสียงยาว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 กวนยาวยาวกวนยาวยาวเดิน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  เฮ้ย แม่กูเคี้ยวอะไรอยู่อะ
เป็นไง
ปาก ปาก แต่แม่เป็นไร
มึงลูกใครแน่วะ ลูกแม่
เห็นแม่มันอยู่นู้นนู้น
อีนัทยามึงเก่งนักใช่ไหม
เก่งนะใช่ไหมคะ
ถ้ามึงเก่งนักแล้วก็
เข้ามา
เจอกูโรงพยาบาลฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราแม่มึงเอาหน้าแม่กูแม่มึงหน้าแม่กู
เออไปไหนนะลูกนี่นึกว่าหายหน้าไปไหนที่แท้ก็ไปออกผู้ชายนี่เองเพราะเธอนั้นเป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องทะเลาะกันแบบนี้คิดว่าสวยมากมั้งแหมคิดว่าตัวสวยมาก พูดมากจังเลย เห็นไหมเนี่ยของพังหมดแล้ว
ยังไงคะ แกปากดีมากใช่ไหมอยากโดนตบหรือเปล่านะมาสิมาเลย ทำไมอ่ะเราจะมองอ่ะ
มันตบกันได้ลูกกูนะตบกันเลยลูกตบกันเลย เรื่องพันที่เองของพันนี่เลยแต่ว่าที่ข้าวพลอยเนี่ยให้อีหมูเจ๊ อีหมูขาว เอาเลยมา
โอ้
กูตีกันเนี่ยมันเป็นพวกมึงนั่นแหละ
ไม่ต้องพูดเยอะมา
เฮ้ยเอาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก็หัวขาดโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
อ้าวเฮ้
ระวังกระโปรง ระวัง โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เอาหน่อยพรุ่งนี้มีงาน โอ้โหย
อ้าวเฮ้
เอา เย
เฮ้ย้ เสียงอะไรเฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวนี้นะ บอกให้กลับมา
เฮ้ย เวรแล้วราชครู
หนีไปไหนอะ
เสียงลูกเมียวนี่
กลับมา
ไม่รู้
เอา
มีเรื่องอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อัธยาพี่โรชินี
เฮ้ย
อัธยาพี่โรชินีเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยเสียนวัดเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไม่เฮ้ยหนีไปไหนวะ
อะไร
อัธยา
ตบหน้าแม่กูแม่มึง
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้ยหยุด
เจอกูเจอกูนี่
ปากดี ปาก
เกที่ไหน
เฮ้ย
นี่
แม่งโคตรเฟี้ยวเลย
เฮ้ย เฮ้ย มึงเอาหัวใคร หัวใคร
ว่าใครไม่รู้ ไม่รู้แม่งหลุดมาจากตรงไหนด้วยเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ของพี่เหรอ
เสียงอิตโลโห่ร้องมันลั่นมันนครไปหมด ไหน ใครจะบอกเราได้ ว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง
หม่อมฉันบอกได้ไหมคะเจ้าพี่กำลังสอนมาความไม่ความมาจะฆ่าสิงห์อนุวัฒน์ลูกบอกฉันเป็นค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยค่ะพระพี่นางนี่จะฆ่าลูกชายของฉันก่อน
แม่ปากดีขี้ฟ้องกันเลยนะอีแก่
เฮ้
นี่
เก่งจริงก็เข้ามาสิอีโง่
อ้าว
เฮ้ยมา
โอ้โหแม่ยิ่งออก
มา
เฮ้ย
พี่ฟ้องเหรอ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย ช่วยป้าแกหน่อยดินะ
โอ้โห
เจ๊
ตาลอย
ตาลอยโอ้
โอ้โห
นี่ต่อหน้าพระที่นั่งพระเจ้ากฤษดา ไม่มีความเกรงใจเกรงกลัวกันบ้างเลย ไหน ใครจะบอกได้ ว่าคนก่อเรื่องเป็นใครกัน
บอกฉันก็บอกเจ้าพี่แล้วว่ากำลังสรรจะฆ่าสิงห์อนุวัฒน์ลูกบอกฉันเป็นค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยค่ะพระพี่นางนั่นแหละจะฆ่าลูกชายของฉันก่อน
เฮ้อยากโดนตบเรื่อยฮะอีตาปี
เก่งจริงเข้ามาสิอีตูดกระมัง
โอ้ย แม่เราเสียเปรียบอีกแล้ว
เฮ้ย
มันเตะที่ไหนแล้วจมูกมันลังแล้วแม่
มาเลย
มันปากดีจริงเหรอ
เอาเหรอเอาเหรอเอามาดิเอาเหรอ
รู้จักกันแน่เลยปากดีเหรอ
เอาเหรอ
โอ้ย
มาเลยมาดิเฮ้ย ไม่ไปสู้เขาล่ะ
เอาแยะ เฮ้ยมึงช่วยเมียมึงก่อน
เป็นไงบ้างเจ๊ กูบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ฟังกูเลยกูบอกกูเดี๋ยวกูเยี่ยวแตก ดีกว่าที่แตกเจ๊ แล้วเยี่ยวจริงปะ
เป็นไงวะน่ะ
เวรแล้วพรุ่งนี้พาไปหาหมอกันด้วยนะ
ทำไม
เอาเจ๊และถูไปได้ เอ๊ะถลอกหมด
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ผมอยากแยง
มึงอยากแย่มึงก็เว้นว่างหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกอี สกปรก
ไม่ยงไม่หยีอยู่ได้
ไป
สงสารแกแกยิ่งปวดท้องอยู่
หยุด
หนูไปปั้ม
หยุดกันเดี๋ยวนี้เลย มันเรื่องอะไรกัน
ไปหาเรื่องเขาก่อน
หนูปั้มเขามาแม่
ใครจะบอกเราได้ ว่าคนก่อเรื่องเป็นใคร
ทำไมไม่บอกแม่
แล้วท่านพูดเอง
เดี๋ยวแม่มันพูดกันนะ
ฉันจะทำยังไงให้ดีวะเนี่ย
มึงใครวะ
ถ้าผมฉันไม่พูดเนี่ยเดี๋ยวได้ตีกันอีก
ไอ้ณฉะเชิงเทรา
สมาคาฟาบา
มึงรู้หรือว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง
Yes sir
มึงเล่าได้
ได้สิ
งั้นเล่ามาว่าใครก่อเรื่องขึ้นที่จัดการทีเดียวเลย
เอายังไง
คนนั้นน่ะไอ้ชุดฟ้าน่ะเป็นคน เป็นไร โหลิเกป่วยเยอะเว้ย
พี่เต๋าค่ะ
สมาคา
คือว่าไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องเขาเลยลูก
อ้าว
แม่หลับอยู่
อะโถอะไรนะเอ้ยได้ไงอ่ะ
เสียงเอะอะโวยวายคนเป็นแม่เป็นห่วงลูก
ก็เลยตื่น อ่ะฮะ
ก็เลยรีบมาดูลูกก่อนเอาเป็นว่าไอ้หนูเล่ายังไงก็ได้นะลูกนะเล่าเลี้ยวมาให้แม่ถูกที่สุดนะลูกเดี๋ยวถ้าไอ้หนูเล่าได้แม่ให้
สองที
เฮ้ย
200,000
200,000เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นที่คนนี้ชื่ออะไร
สิงหนุวัฒน์
สิงหานุวัฒน์น่ะใครลากปั้มคนนี้มาคนนี้ชื่ออะไร
ดาราวดี
ได้ปั้มเราดีมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมาคนนี้มาช่วย
น่ารังสรรค์
นั่งหันเขามาช่วยมาถึงมาห้ามมาปามเลยไม่ฟังเลยปามมีดฟันพี่ตัวเอง เอากำคิดทางไหม
เขามีแต่กรรมที่เพียง
ได้มาแล้วลูก ไอ้หนูรีบเลี้ยวไปเลย
อยาก
เลี้ยวสักที
ยังนี่แม่
ทำไม
รถเยอะ
มึงมาสายไหนเนี่ย
พอมาสายมาก
ไม่ได้หมายถึงมึงมาช้า
นี่
มึงเหอะ
เอาเป็นว่าถ้าไอ้หนูรีบเลี้ยวเลยนะลูกนะเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีก2
จ้ะ เป็น4 ที
ใช่
400,000
โอ้400,000หนักเลยนะนั่งเฉยๆพูดให้ทีนี้ อันนี้เขาเกิดการต่อสู้กันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาพอดีว่าเจ๊ชื่ออะไร
สิโรชี
เฮ้ยใครมาเลยใคร
เฮ้ย
หลานมึงอะ
หลานมึงเนี่ย
ปล่อยผมแล้วไม่ค่อยเหมือนหลานกูเลย
สักกระเซิง
ไม่
นึกว่าผีตะกอก
ประกอบที่หยด
ถึงไหนแล้ว
นี่แล้วก็พอเขาสู้กันพอสู้กันไปสู้มาแล้วก็องค์หญิงเนี่ยเขามาช่วยไปมาถึงมาถามไม่ถามใครผิดใครถูกไม่ฟัง
เดี๋ยว
โอ้เจ๊งเลยกู
วันนี้แย่ไว้เสียงแห้ง
เป็นอะไรเลย
พี่ดูลูกไม่เลี้ยวสักทีละลูก
เดี๋ยวก่อนนี่แม่
เดี๋ยวอีกแล้วทำไม
GPS ให้ไปผิดวัด
รีบเลี้ยวได้แล้วเดี๋ยวให้เพิ่มอีก2
โหเป็น600,000
6 ที
เฮ้ย
นะ
โอ้โหไม่ไหวแล้วพี่ตั้ง6
600,000 เนี่ย
ที
อะไร
ไม่ไหว6 ทีไม่ไหวพี่
มึงใจไม่สู้
ไม่ได้เลย
6 ทีแค่นี้บอกไม่ไหว
ใช่
ส่งมาให้กูกูได้เป็น10
ผมแค่ทีเดียวก็นอนเป็นผักแล้วพี่
หมายถึงอะไรเนี่ย
จะกินข้าวอ่ะที
มันตัน
หนังเท้าตึงหนังเท้าก็หย่อน
ถึงไหนอ่ะ
ก็เนี่ยฉะเชิงเทรา
ไม่ใช่มึงเล่าถึงไหน
แต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยต้องรู้นะว่าพระองค์ท่านเราเป็นคนผิด
อ้าว
ผิดมากกว่า
แล้วมาออกที่เราอ่ะ
นี่คือต้นเหตุนะ
อ้าวทุกคนไม่ผิดเราผิด
ที่ถ้าเขาตบกันเนี่ยคือปลายเหตุ
ผิดเรื่องอะไร
ผิดที่พระองค์ท่านเนี่ยมีเมียสองคน
ใช่
โอ
เมียเรามั้นมากนะ
มีเยอะมีเยอะ
ก็สองคนเป็นเจ้ามีเมียกี่คนก็ได้
โอ้โหก็คิดอย่างนี้ไง
ทำไมอ่ะ
เมียก็ถึงไม่ไว้ใจเลยอ่ะ
ไม่ได้มันต้องเอาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
เนี่ยฝากดูแลด้วยพระเจ้าค่ะ
อ่ะ ขอบใจที่เตือนเรา รู้แล้วว่าใครผิดใครเป็นคนก่อเรื่อง
ผิด
ซีโรชินี ตอบชัดๆให้พี่ฟังหน่อย เป็นคนก่อเรื่องขึ้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม ถามว่าใช่ไหมไม่ตอบไม่ตอบฮะ
โอ้ยแม่ชัดเลย
ชักอีกแล้วเหรอจะมาแทงสวนเขา
มีแอนรับด้วยเป็นไง
ประจำ
อะไรประจำ
โดนก็โดนประจำ
เสียงแห้งเลยเมื่อคืนก็ตี 3ยังไม่ได้นอน
โอ้โห ไอ้ทำอะไรอ่ะ
ด่าผัวทั้งคืน
นึกอย่างอื่นไม่ออกจริง ธรรมดาไปก่อนเดี๋ยวพิเศษไว้วันหลัง
มึงนี่นะ นันทยา
ตกเลยไหมเนี่ย
เจ้าก็เหมือนกัน
อายไหม
ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ
โดนเหมือนกัน
เข้ามาหาเรื่องอย่าไปตอบโต้เขาสิเจ้าก็ผิดมีส่วนผิดอยู่บ้างต้องรู้โทษเหมือนกันนันทยา ปั๊บผิดเนี่ย
ตอบจะมั่ง
ผิด ผิดผิดผิดนะผิดนะผิดผิดผิดนะผิดนะผิด
ขอค้านท่านประธาน
มึงค้านอะไรวะ
ไม่ค้านไม่ได้ดิ
แต่ทำโทษเขาอยู่เนี่ย
โอ้โหทำโทษยังไงนะคนนู้นตบเขาจะเป็นจะตายแล้วคนนี้ทำเป็นรถเข็นโบราณเชียว
ตัวเล็กกว่ากัน
ไม่เกี่ยว
เอาลงโทษไปแล้วจบ ฟังให้ดีนะ ผู้ใหญ่ก็ไม่ห้ามเด็กก็ไม่ปรามถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก เห็นดีกันแน่ สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าข้า
เป็นพี่น้องกันกัดกันพ่อไม่ชอบ
กระหม่อมฉันก็ไม่ชอบนะ
เจ้าแน่มากเหรอลูก
แน่ที่หัวแน่เสด็จพ่อ
จริงเหรอลูก
จริงพระเจ้า
ถ้าแน่กันมากเก่งกันนะเดี๋ยวเจ้าสองคนพี่น้อง ประลองฝีมือต่อหน้าทุกคนวันนี้
ได้อยู่แล้วเพคะ
ไม่ได้
แล้ว
ลูกเก่งยังไงลูกก็ทำได้
ไม่ได้แม่
เดี๋ยวพี่มา
สู้มันไม่ได้แม่
หาเรื่องเขาก็ต้องสู้เขาให้ได้
ข้าพเจ้าเมือง พระเจ้าค่ะ บัดเดี๋ยวนี้ถึงหน้าประตูเมืองของศรีนุโลแล้ว
พระเจ้าค่ะ